ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแบงค์กะลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ All New D-Max นะครับกับสีจากสีขาวมุกครับ เป็นสีเทาประกายมุกนะครับเฉดเดียวกับ R35 นะครับ ตัวเนื้อสีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงค์กะลาดนะครับ พร้อมเกรดแลกเกอร์ครับเป็นแลกเกอร์นกแก้วครับ ทางอู่ของผมนะครับจัดแลกเกอร์นกแก้วให้ทุกคันครับ คันนี้นะครับเป็นงานเงินสดนะครับ ที่อู่ของผมนะครับรับประกันงานสี1ปีเต็มมีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยนะครับ เม็ดมุกสีนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อแบงก์กะลาด 0867875548 ครับขอบคุณครับ